สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Idle Adventure ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาผ่านบอสสุดน่ารักอย่าง Lora กัน แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน CGC Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ www.cgcthailand.com นะครับ โดยสำหรับ Lora นะส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ได้เป็นบอสที่ดูผ่านยากอะไรนะครับ เพราะหากเทียบกับบอสที่เราเคยเจอก่อนหน้าอย่าง Elite Rock Giant เนี่ยก็น่าจะโหดกว่าเยอะเลย แต่ที่หลายๆคนไม่ผ่านนะครับก็น่าจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เซตสกิลมาเพื่อขัดสกิล Breathing Wreck ซึ่งเป็นสกิลไฮไลท์ของบอสตัวนี้เลยก็ว่าได้ ใช้ครั้งแรกเนี่ยก็สร้างความเสียหายได้รุนแรงในระดับหนึ่ง แต่ถ้าหากว่า Lora เนี่ยมีการ buff พลังโจมตีแล้วก็คลิกขึ้นมาด้วย Magnum Break และใช้สกิลนี้ครั้ง ผมบอกเลยครับว่าหายหมดทีมแน่นอน ดังนั้นนะครับเราเลยจำเป็นที่จะต้องขัดสกิล Breathing Wreck นี้ให้ได้ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านบอสตัวนี้ไปได้นั่นเองครับ เอาเลยครับทีนี้เรามาดูในส่วนของการเซตสกิลนะครับ เริ่มต้นที่ Crusader เนี่ยสกิลหลักๆจะมีอยู่ 3 สกิลด้วยกัน เริ่มต้นกันที่สกิลแรกนั่นก็คือ Provoke โดยเฉพาะสำหรับใครนะครับที่มีตัวละครยืนแนวหน้ามากกว่า 1 ตัวเนี่ยสกิลนี้สำคัญมากๆ เพราะมันจะทำให้บอสเนี่ยหันมาตี Crusader แทนตัวละครหลักของเราที่ยืนข้างๆกันนั่นเองต่อมานะครับก็คือ Sacrifice ครับ เป็นสกิลที่จะทำให้ทีมของเราเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีความสามารถในการที่จะมอบโล่ป้องกันให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งสกิลนะครับที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ Fatal Blow ครับ เพราะถ้าบอสเนี่ยทำการใช้สกิล Magnum Break เพื่อทำการ boost พลังโจมตี แล้วก็ Critical Rate ขึ้นมา เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้สกิลนี้ในการลบ buff นั้นออกไปครับ ตัวละครต่อมานะครับที่ผมเลือกใช้นั่นก็คือ Hunter นั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่เป็นสายโจมตีเวทเนี่ยก็อาจจะเลือกใช้เป็นเสกแทนก็ได้ แล้วก็เน้นใช้สกิลที่จะทำให้ตัว damage หลักของเรานั้นสร้างความเสียหายได้รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่อย่างผมที่ใช้ตัวกายภาพนะครับเป็นตัว damage หลัก ผมก็เลยเลือกหยิบ Hunter แล้วก็ใช้สกิล Rapid Shooting เพื่อทำการลดค่า def หรือว่าพลังป้องกันกายภาพของศัตรูลง ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำให้ตัว damage หลักที่เป็นสายโจมตีกายภาพของเรานั้น สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับก็คือพีทหรือว่าตัว support ประจำทีมของเรานั่นเองครับ โดยสำหรับพีทเนี่ยโดยปกติแล้วเราก็จะต้องเลือกเน้นใช้สกิลที่มีความสามารถในการทำให้ทีมเนี่ยยืนรับ damage ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ผมก็เลยเลือกที่จะใส่เป็นพิวมาแล้วก็ Sanctuary มา แต่สำหรับสกิลที่เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เราผ่านบอสตัวนี้ไปได้ นั่นก็คือ Holy Light ครับเป็นสกิลที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวไปพร้อมๆกับมีโอกาสที่จะลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูออกไป แต่ถ้าหากใครนะครับที่อยากจะให้พีทเนี่ยลบ buff ได้อย่างแน่นอนนะครับก็อาจจะเปลี่ยนจากสกิลนี้ไปเป็น Demon Brain เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะได้เอาไว้ลบ buff Magnum Break ที่เป็นการเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ Critical Rate ของ Lora ออกได้ครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือตัว damage หลักในทีมของเรานั่นเอง ซึ่งไม่ว่าจะเล่นอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ 2-3 สกิลแรกเนี่ยควรจะเป็นสกิลที่มีความสามารถในการขัดสกิลบอส ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการขัดการร่าย หรือว่าความสามารถในการ stun เนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้ได้ทั้งหมดเลย ส่วนสกิลที่ 3 กับสกิลที่4นะครับก็ควรจะเป็นสกิลที่สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุด เพื่อเอาไว้ใช้จบบอสนั่นเอง อย่างผมที่เล่น Knight เนี่ยก็จะเอาสกิล Charge Attack ที่ combo ร่วมกันกับสกิล Pierce ซึ่งเป็นสกิลที่สามารถสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวได้รุนแรงที่สุดของอาชีพ Knight ก็จะเอาใส่เข้ามาเป็นลำดับสุดท้ายครับ สรุปแล้วนะครับวิธีที่เราจะผ่านบอส Lora ไปได้เนี่ยนั่นก็คือจำเป็นที่จะต้องขัดสกิลของ Lora ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะสกิล Breathing Wreck นอกจากนี้นะครับหากใครที่อาจจะ damage ยังไม่เยอะมาก จนทำให้เกมเนี่ยค่อนข้างที่จะยืดเยื้อ ก็อย่าลืมที่จะพกสกิล buff เพื่อเอามาใช้แก้ทางสกิล Magnum Break นั่นเอง และสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ